โรงเรียนแม่โป่งประชาสามัคคี อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ที่มีนักเรียนรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน โดยเป็นหนึ่งในสถานศึกษานำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา จังหวัดเชียงใหม่ ภายใต้การนำของนายสมปองมงคลสำโรง ผู้อำนวยการโรงเรียน
โรงเรียนแม่โป่งประชาสามัคคี ได้ดำเนินการตามจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการเสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยของสถานศึกษา โดยให้ความสำคัญกับการส่งเสริมสุขาภิบาล และการเข้าถึงห้องน้ำที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึง เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้และการใช้ชีวิตของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนผู้มาเยือนทุกคน โรงเรียนมีพื้นที่ให้บริการห้องน้ำห้องส้วมที่สะอาด ปลอดภัย และเหมาะสมต่อการใช้งาน ครอบคลุมทุกช่วงวัย มีห้องน้ำห้องส้วมบริการ สี่ จุดหลัก ได้แก่ จุดที่ หนึ่ง ห้องน้ำอาคาร เจ็ดสิบหก ปี จุดที่ สอง ห้องน้ำด้านข้างโรงอาหาร จุดที่ สาม ห้องน้ำด้านหลังอาคารรัฐราษฎร์สงเคราะห์ และจุดที่ สี่ ห้องน้ำด้านข้างอาคารอเนกประสงค์
ส
สวัสดีครับ
วัสดีค่ะ
แม่โป่งนิวส์วันนี้จะพาไปชม Happy Toilet
สุขาดี มีความสุข
ของโรงเรียนแม่โป่งประชาสามัคคีค่ะ
ไปดูกันเลย Happy Toilet ของโรงเรียนแม่โป่งจะมีทั้งหมด เจ็ด ข้อด้วยกัน ข้อ หนึ่ง Modern Design ออกแบบเรียบง่าย ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย และสวยงาม
สอง Accessibility มีความสะดวกในการใช้งาน
สาม Efficient ใช้พลังงานอย่างประหยัด
ไม่ใช่ก็ปิดซะ สี่ Personal Space พื้นที่มีความเป็นส่วนตัว ปลอดภัย
ห้า Organized Layout มีความเป็นระเบียบและเป็นสัดส่วน
หก Natural Element มีแสงแดดส่องทั่วถึง
เจ็ด Good ventilation ระบายอากาศดีไม่อับชื้น ห้องน้ำเป็นสมบัติของส่วนรวม
และโปรดช่วยกันรักษาความสะอาด
ให้ห้องน้ำน่าใช้เหมือนใหม่ทุกวัน ขอจบการนำเสนอ Happy Toilet ของโรงเรียนแม่โป่งประชาสามัคคีเพียงเท่านี้ครับ
จากการดำเนินงานตามโมเดลแม่โป่ง Happy Toilet อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ห้องน้ำของโรงเรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์การประเมินตามหลัก ห้า ส คือ หนึ่ง มีความสะอาด สอง ถูกสุขลักษณะ สาม มีความสะดวก สี่ มีความสบาย และ ห้า มีความสวยงาม
การพัฒนาห้องน้ำของโรงเรียนให้มีมาตรฐาน ถูกสุขลักษณะ ปลอดภัย และเหมาะสมต่อการใช้งาน ส่งผลดีต่อสุขภาพกาย สุขภาพจิตของนักเรียนและครู ตลอดจนสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดีภายในโรงเรียน นอกจากนี้ ผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ทำให้นักเรียนมีพฤติกรรมด้านสุขอนามัยที่ดีขึ้น ห้องน้ำได้รับการดูแลอย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญคือทุกคนในโรงเรียนมีความสุขในการใช้ห้องน้ำ โครงการสุขาดีมีความสุขจึงเป็นมากกว่าการพัฒนาสิ่งแวดล้อม แต่คือการปลูกฝังวัฒนธรรม สุขาภิบาล และการดูแลทรัพยากรส่วนรวม สู่การสร้างโรงเรียนให้เป็นพื้นที่แห่งความสุข